สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาปิ้งกล้วยด้วยหม้อทอดไร้น้ำมันนะคะ เมื่อเราอยากกินกล้วยปิ้ง เราก็จะมาเอากล้วยเนี่ยไปอบหม้อทอดไร้น้ำมันนะคะ ก่อนอื่นเราก็เลือกกล้วยมา บางคนอาจจะชอบกล้วยสุกก็เอากล้วยสุก แต่ว่าฟ้าชอบกล้วยที่แบบกำลังพอดี เพราะว่ามันจะออกแข็งๆหน่อย แล้วก็ปอกเลย ปอกเสร็จแล้วเราก็มาหั่นเป็นครึ่งนึงแบบนี้นะคะ ใส่ลงไปเลย หวีหนึ่งอะกำลังพอดีค่ะ สำหรับหม้อหนึ่ง มาหั่นเล็กๆ
อันนี้มันเหลืองไปหน่อยเนาะ ต้องแบบ
ใช่แต่ว่านี้เหลืองไปนิดนึง บางคนอาจจะเลือกแบบว่าอมเขียวนิดๆ มันจะได้แบบว่ามันจะแข็งกว่านี้หน่อย แต่นี้ก็กำลังกินแบบ
แต่ก็แล้วแต่คนชอบเนาะ
ใช่แล้วแต่คนชอบบางคนก็ชอบสุกอะนิ่มๆก็จะอาจจะสุกกว่านี้หน่อย
นี่เขาเรียกอะไรนะกล้วยคนแก่
<laughs>
แก่เหมือนคนทำแฮ่
เราขี้เกียจก่อไฟบางคนเขาก็ปิ้งแบบเตาถ่านเนาะเราก็ง่ายๆเลยหม้อทอดไร้น้ำมัน เหมือนกล้วยปิ้งเลยแหละที่เรากินกันนะ ได้แล้วค่ะจะเป็นหน้าตาแบบนี้เดี๋ยวเราเอาไปอบกัน เราจะอบกันด้วยเครื่องหม้อทอดไร้น้ำมันนะคะ แล้วก็ใส่เลย เราจะตั้งไฟไว้ที่อุณหภูมิสูงสุด แล้วก็ ตั้งไฟประมาณ 10 นาที พอ 10 นาทีนี้เสร็จปุ๊บ เดี๋ยวเราจะมากลับไปเรื่อยๆ จนกว่ามันจะสุก โอเคนะ
โอเคเดี๋ยวเรามารอชม10นาที
ใช่ไหม พอ 10 นาทีนี้เสร็จปุ๊บ เดี๋ยวเราจะมากลับกัน โอเคค่ะ ค่ะ เมื่อเราตั้งเวลาไว้ 10 นาทีแล้วใช่ไหมคะ เมื่อมันเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะมาเปิดดูกันนะคะ นี่มันจะเป็นหน้าตาแบบนี้ เดี๋ยวเราจะกลับกันนะคะ พี่จับมัน แล้วก็กลับค่ะ กลับมันเลย กลับด้านมัน อันนี้มันสุกไปหน่อย มันก็จะอ่อนๆหน่อย ถ้าสมมติว่าเราจะอยากได้แบบแข็งๆ เราต้องเอาให้มันเขียวกว่านี้นิดนึง กล้วยเปลือกมัน กลับให้ครบทุกอัน เรากลับด้านแล้วใช่ไหมคะ แล้วก็เอาไปอบเหมือนเดิม ตั้งเวลาไว้ที่ 10 นาทีเหมือนเดิมค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะตอนสุก ค่ะ เมื่อครบ 10 นาทีแล้วเราก็จะมาเปิดดูกันค่ะ นี่หน้าตาจะเป็นแบบนี้ อันนี้มันกล้วยมันอ่อนไปหน่อย เอ้ย กล้วยมันสุกไปหน่อย มันก็เลยเวลาอบมันก็เลยจะดำกว่า แต่ถ้าสมมุติว่าเราเอากล้วยห่ามๆที่ว่าเขียวอมเหลืองหน่อยๆ มันก็จะแข็งกว่านี้ จะไม่อ่อนแบบนี้นะคะ เมื่อเราได้แบบนี้ แต่บางคนอาจจะชอบแข็งก็จะอบแล้วจนกว่ามันจะได้ ก็คือ จนกว่าว่ามันจะเหลืองอย่างเงี้ย แต่ว่าฟ้าชอบประมาณนี้ บางคนอาจจะชอบเหลืองกว่านี้ก็อาจจะอบเพิ่มก็ได้ค่ะ เดี๋ยวเราจะไปทุบต่อ เราจะไปทุบมัน เราเตรียม สาก จะทุบแบบนี้เลย คนอันนี้มันอ่อนหน่อยอ่ะ บางคนอาจชอบแข็งอ่ะ มันก็จะอาจจะแข็งกว่านี้หน่อย ก็ทุบแบบนี้เลย ไม่ น่ากินไหมคะ น่ากินไหม นี่เลย
มาแล้วครับผู้ชิมครับ นักชิมระดับประเทศครับ ดูจากหุ่นครับ <laughs> เรามาชิมกล้วยนะครับ ฝีมือป้าผา
<laughs>
ย่าครับไม่ใช่ป้า
เอายากไง <laughs>
อันนี้มันก็จะสุกไปหน่อยนะคะ มันก็เลยจะดูอ่อนๆหน่อย แต่ก็
สุกที่ไหนจัน ไม่ใช่ตุกเลย <laughs> อันนี้มุกหรือเปลือกหอยเนี่ย
มาถ่ายใกล้ๆจ้า
ไม่น่ากินเลยค่ะ
มันสุกไปหน่อยไง มันก็เลยดูจะเละๆ ถ้าสมมติว่ามันอะไรนะ กล้วยมันห่ามกว่านี้ มันจะแข็งกว่านี้ แต่กล้วยมันสุกไป มันเหลืองไป มันก็จะดูเละหน่อย แต่บางคนก็อาจจะชอบประมาณนี้ มันก็จะไม่แข็งไป ใช่ไหมพี่ฟาร์ม
ง่ายมั้ยง่ายมากเลย
ทำง่ายมาก เพื่อนๆสามารถเอาไปลองทำได้ ไม่ต้องไปก่อไฟปิ้งกล้วย
แต่สูตรนี้มันไม่น่าอร่อย
อาหารยามว่าง
เนื้อเละหมดเลย
กล้วยมันสุกไง มันก็เลย ดูเละ แต่มันก็โอเคนะ ใช่ไหม
ใช่แล้ว น่ากิน หิวเลย ติดแล้วแทนแทนแทน
อย่างไรน่ากินไหม หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ น่ากินไหม
น่ากินมาก ลองชิมให้ท่านผู้ชมดูหน่อยดิว่ารสชาติเป็นยังไง
อ่าใช่ มันสุกอ่ะ มันก็จะออกนิ่มๆ แต่มันก็หวานอ่ะ หวานกว่าตอนที่ว่าเมื่อวันก่อนที่ทำอ่ะ มันจะแข็ง แต่แบบนี้ก็โอเคนะ บางคนไม่ชอบ แข็งก็ชอบนุ่มๆ ก็ลองเอาแบบนี้ทำ แต่ถ้าบางคนชอบแบบแข็งๆ ก็เอาที่ว่ามันออกเขียวๆ เหลืองๆ หน่อยอ่ะ แบบนั้นนะกำลังจะดี มันจะแข็งกว่านี้ ค่ะ วันนี้ก็พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ วันนี้ก็ ไปก่อนนะ บ๊ายบาย ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ